มาลุกมาเร็ว26 ปีครับ 26 years old เดินมาลูกมา สี่ขามาลุกมาเร็ว สี่ขาไม่เดินครับน้องพรบอกมันธรรมดาเกินไปครับเดินสามขาเฮ้ย เนี่ย อ่อนๆและขอความเห็นใจนะครับเฮ้ย เฮ้ย 39พอ ชมกันต่อไปครับ กับความสามารถน้องพร เอาหย่อนก้นลงมานั่งก่อนเร็วซิดาว ค่อยๆนั่งลงไปครับผมขาว่ายังไงลูกเฮ้ย นี่ action หน่อย ดีๆลูกเฮ้ยมาแน่รักไก่ แม่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับปรบมือดังๆให้น้องพรหน่อยแล้ว ขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณ เสียงด้วยดังๆ นี่ เป็นไงท่านผู้ชมสนั่นเลยครับปรบมือหน่อยสิครับ ใครปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยครับวันนี้ ไปกันต่อครับ กับความสามารถของช้างนะครับรอบสุดท้ายกันแล้วครับผม เดี๋ยวเดียวไม่ไร้ชากันแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวโชว์ทีเดียว2เชือกครับ วันนี้ช้าง2เชือกครับผม ควานนั่งตรงกลาง อัญญา ท่านผู้ชมต้อนรับชิงช้าช้าง เอามาแล้วครับปรบมือครับบ๊ายบาย นี่คือความสามารถของชิงช้าช้างนะครับผม ซ้ายจุ๋มขวาน้องพรครับ เข้าจอดโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ รับสมัคร 5 ท่านครับรอบนี้ท่านผู้ชมไม่พูดเยอะครับอากาศร้อนจัดครับวันนี้ ท่านผู้ชมท่านใดมีกล้องมาอยากจะลงมานั่งชิงช้าช้างถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกคุณพี่เชิญด้านในเลยแล้ว มาก่อนถ่ายก่อนมาทีหลังก็อดนะฮะบอกไว้ก่อนครับผม เพราะฉะนั้นนะครับลุกขึ้นมาได้เลยครับ Ladies and gentlemen, today I give for you five person. You have camera if you want take picture with elephant, come on please. หลายหลายไผ่เจ้า ไผ่เจ้าไผ่เจ้าอูเว่ยหลายหลายไข่เตียน มีไหมครับผมนับหนึ่ง ไม่มีผมผ่านนะครับ นับสอง ไต้หวันไต้หวันหลายหลายไผ่เจ้า หลาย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  <laughs> นับสองครับมีไหมเอ่ย ไม่มีผมผ่านนะครับถือว่าสละสิทธิ์นะฮะจบเจ้าไม่เล้าหรือครับ หลาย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 ขวัญเตียนหลาย อูเว่ยอูเว่ยอูเว่ยหลาย หลายหลายหลายอูเว่ยหลาย 不要怕不要怕来来快点快点 ปรบมือดังๆหน่อยครับ ไปกันต่อดีกว่าวันนี้มาดูช้างเตะบอลครับผม กับรอบสุดท้ายกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมกับอากาศร้อนจัดๆแบบนี้ครับกาญจนบุรี 42 องศาครับผม ร้อนจัดสัมผัสได้ครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วลุยเลยครับ Let's go วิ่งมาแล้วเข้าเบาเข้าเบาเข้าเบาเฮ้ย โอ้โห อัดเลียดเข้าไปท่านผู้ชม โดยหนึ่งประตู One more time ใจไหลซื่อ เอาละครับวิ่งมาแล้วครับแหมมอมเลย เข้าแล้วครับเลย โอ้โหเด้งออกมาเลย เรียบร้อยครับน้องจุ๋มครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมกันเร็ว ขอบคุณค่ะ ไต้หวัน อีเกอร์หลายตาเสี่ยงอาโมตาเสี่ยงอาโมหลายหลายอีเกอร์ อีเกอร์หลายตาเสี่ยงอาโมตาเสี่ยงอาโมหลายหลาย หลายหลาย ตาเสียงอาโมตาเสียงอาโมหลาย หนึ่งท่านครับผมท่านผู้ชมรับสมัครครับ ท่านใดที่นั่งรถมารู้สึกไม่เมื่อยควานเชิญลงมาหนึ่งท่านแล้ว หนุ่มไต้หวัน หรือว่าสาวไทยก็ได้ครับ มีไหมเอ่ย เชิญครับท่านผู้ชมคนไทยหนึ่งท่านครับผม คนไหนเอ่ย หลายหลาย หลาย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  มีเปล่า ไม่ หนึ่งท่านครับคนไทยก็ได้ครับผม One person you want elephant massage ไม่มีนะครับผมท่านผู้ชมนะ ไม่มีตั้มนอน เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวนวดควานนี่แหละครับโชว์ <laughs> ไม่น่าเลยโถชีวิต อ้าวนอนเฉยๆมาสาดโชว์ครับ นวดเร็วนวด เออ เออ โอเคครับลุกได้ครับผมเรียบร้อยปรบมือให้ควานหน่อยครับ เอาละครับท่านผู้ชมผลงานความสามารถของช้างแสนรู้รอบนี้ครับผมเดินทางมาถึงช่วงท้ายรายการกันแล้ว ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับลาไปก่อนแล้วกันครับ Finish Show ท่านใดอยากจะจับช้างอยากจะถ่ายรูปลงมาเลยครับบริการตัวเองได้เลยครับถ่ายรูปนะครับเชิญครับ จับได้สัมผัสได้ครับอยากจะถ่ายรูปมาเลยครับผม